สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องธรรมคุณกันนะคะ จากข้อความที่ได้มานี่ น่าสนใจมากเลยค่ะ พูดถึงสัจธรรม อิสรภาพ แล้วก็การตื่นรู้สู่ความเป็นหนึ่งเดียวกัน มีหลักคิดอย่าง อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เป็นฐาน แต่ก็ เอ๊ะ แล้วมันจะไปเชื่อมกับความเป็นหนึ่งเดียวที่ดูเหมือนจะตรงกันข้ามกันได้ยังไงคะ
ครับ เป็นคำถามที่ดีเลยครับ คือธรรมคุณในความหมายนี้นะครับ มันคือคุณค่า แท้ๆที่อยู่ในธรรมะ หรือในธรรมชาติ สัจจะความจริงที่มันเป็นสากลนะครับ ไม่ได้ขึ้นกับการปรุงแต่ง การจะเข้าถึงได้เนี่ยเราต้องก้าวข้ามกรอบตัวตน หรืออัตตาที่เรายึดกันอยู่ก่อน ซึ่งในเนื้อหาก็บอกว่ามันเป็นเหมือนภาพลวงของความแยกส่วน คล้ายๆกับหลักสัพเพธรรมาอนัตตานะครับ ที่ว่าจริง ๆ แล้วสรรพสิ่งมันไม่มีตัวตนที่เที่ยงแท้ พอเราเริ่มเห็นตรงนี้ จิตมันถึงจะเริ่มสัมผัสความจริงแท้ได้ครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ คือการที่เราค่อยๆคคลายความยึดมั่นในตัวเราของเรานี่เอง ที่มันเปิดทางไปสู่ความเข้าใจที่มันใหญ่กว่านั้น แล้วแนวคิดความเป็นหนึ่งเดียวหรือ oneness ที่ว่าทั้งหมดคือหนึ่งหนึ่งคือทั้งหมด อันนี้ล่ะคะ มันเข้ามาเชื่อมตรงไหน
ครับ พอภาพลวงเรื่องความแยกส่วนมันเริ่มจางไป เพราะเราเข้าใจเรื่องอนัตตามากขึ้นแล้วเนี่ย สภาวะความเป็นหนึ่งเดียวมันก็จะ ปรากฏขึ้นมาเองครับ มันคือการตระหนักรู้ว่าจริง ๆ แล้วลึกๆ เราไม่ได้แยกจากอะไรเลย เราเป็นส่วนหนึ่งของทั้งหมด แล้วทั้งหมดก็อยู่ในเราเหมือนกัน ความรักความเมตตาแบบ สัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุ ที่อยากให้ทุกคนมีความสุข มันเลยกลายเป็นเรื่องธรรมชาติไปเลยครับ ไม่ต้องพยายาม
โหฟังดูเป็นการเดินทางภายในที่ลึกซึ้งมากเลยค่ะ ในเนื้อหามีพูดถึงภาพเปรียบเทียบกระดูกสันหลังแห่งจิตวิญญาณ กับการปลุกพลังกุณดลินีให้เคลื่อนผ่าน 33 ระดับ อันนี้พอจะอธิบายในเชิงกระบวนการได้ไหมคะว่ามันคืออะไร
พลังศักยภาพที่มันซ่อนอยู่ในตัวเรา ซึ่งสามารถถูกปลุกให้ตื่น แล้วก็เคลื่อนผ่านศูนย์กลางพลังงานต่างๆ ในร่างกาย ที่เปรียบเหมือนกระดูกสันหลังแห่งจิตวิญญาณเนี่ยขึ้นไปทีละขั้นๆ ในเนื้อหานี้ระบุไว้ 33 ระดับ ก็คงเปรียบเทียบกับขั้นตอนการขัดเกลาจิต ยกระดับจิตไปเรื่อยๆ จนถึงจุดสูงสุด คือ สภาวะเป็นหนึ่งเดียวที่สมบูรณ์ หรือ oneness นั่นเองครับ
อ๋อ เป็นภาพการพัฒนาภายในสู่ความเป็นหนึ่งเดียวนี่เองนะคะ ทีนี้ถ้ามองในแง่หลักปฏิบัติที่จับต้องได้มากขึ้นล่ะคะ เนื้อหาเขาเน้น 3 เสาหลักแห่งการตื่นรู้ คือความเพียร ปัญญา แล้วก็เมตตา เราลองมาดูทีละอันนะคะ เริ่มที่ความเพียรก่อน ที่เขาเปรียบกับพระมหาชนกเลย
ใช่ครับ ความเพียรหรือวิริยะนี่คือ พลังใจที่ไม่ยอมแพ้เลย เป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญมากในการเดินทางนี้ เหมือนกับอุฏฐานสัมปทานะครับ คือต้องมีความหมั่นเพียร ไม่หยุดง่ายๆ แม้จะเจอปัญหาเจออุปสรรค คือต้องยืนหยัด ลงมือทำจริงจัง ตามหลักตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
ค่ะ แล้วเสาหลักที่2คือปัญญา อันนี้ก็น่าสนใจที่บอกว่าไม่ใช่แค่ฉลาดคิด แต่ต้องมองเห็นความเชื่อมโยงรอบด้าน เหมือนปัญญายะปริสุทธิติ ที่ว่าบริสุทธิ์ได้ด้วยปัญญา คือต้องเข้าใจเหตุปัจจัย ไม่มองแค่ กำไรเฉพาะหน้าแต่เห็นผลกระทบในภาพรวมใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ปัญญาในที่นี้คือความเข้าใจในความสัมพันธ์ของสิ่งต่างๆ มองเห็นตามความเป็นจริงเลย ไม่ติดกับดักความคิดหรืออคติของเราเอง เป็นปัญญาที่รู้ว่าอะไรคือแก่นสาร อะไรไม่ใช่ อะไรคือประโยชน์ที่แท้จริง ทั้งต่อตัวเองและส่วนรวม
และเสาสุดท้าย เมตตา ความรักแบบไม่มีเงื่อนไข เมตตาจิตตังภาเวติ ที่ให้เจริญเมตตาจิต เนื้อหาบอกว่าอันนี้เป็นพื้นฐานสำคัญเลยของการพัฒนาที่ยั่งยืน เริ่มจากรักเข้าใจตัวเองก่อน แล้วค่อยๆ ขยายไปสู่คนอื่น สู่สรรพสิ่ง
ครับ และจุดสำคัญคือพอปัญญากับเมตตามันทำงานคู่กันอย่างสมดุลแล้วเนี่ย มันจะนำไปสู่สภาวะที่เรียกว่าความพอภายใน อันนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ แต่เป็นความรู้สึกที่มันสมดุล มันเต็มจากข้างในทำให้เกิดแรงบันดาลใจอยากทำเพื่อส่วนรวม ไม่ใช่แค่ประโยชน์ตน แต่คิดถึงประโยชน์ท่าน แล้วก็ประโยชน์ใหญ่ด้วย ดังที่ท่านว่าสุขุมาลาโหติ คือมีสุขที่ละเอียดอ่อนนะครับ
ฟังดูแล้วทุกอย่างที่พูดมานี่มันจะเกิดขึ้นได้จริงก็ต่อเมื่อเรากลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะหรือเปล่าคะ ที่เนื้อหากล่าวว่าอิเทวนิพพานัง นิพพานอยู่ที่นี่เดี๋ยวนี้ เหมือนกับว่าประตูเดียวที่จะเข้าไปสัมผัสธรรมคุณได้ คือการกลับมาอยู่กับความจริงตรงหน้า กลับมาอยู่กับตัวเองณขณะนี้
ใช่เลยครับ ใช่เลย การเข้าถึงสภาวะต่างๆ ที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย มันเกิดขึ้นได้ในปัจจุบันขณะเท่านั้นจริง ๆ เอหิปัสสิโก ที่พระพุทธเจ้าท่านชวนให้มาดูด้วยตัวเองนะครับ ก็คือให้มาสัมผัสด้วยตัวเอง เดี๋ยวนี้ตอนนี้ เพราะอดีตก็ผ่านไปแล้ว อนาคตก็ยังไม่มาถึง ความจริงทั้งหมดมันปรากฏอยู่ตรงหน้าเรานี้แหละครับ เพราะฉะนั้นถ้าให้สรุปนะครับ ธรรมคุณตามเนื้อหานี้ก็คือ คุณสมบัติหรือศักยภาพที่แท้จริงของความเป็นมนุษย์เรานี่แหละครับ ที่สามารถเป็นผู้สร้างสรรค์หรือ being creator และดำรงอยู่อย่างเข้าใจโลก เข้าใจตัวเอง หรือ human being ซึ่งโดยธรรมชาติแล้วเนี่ย เราถูกออกแบบมาให้เชื่อมโยงเป็นหนึ่งเดียวกันกับทุกสิ่งอยู่แล้ว
โอ้โห เป็นข้อสรุปที่ทรงพลังมาก ๆ เลยค่ะ ก็น่าชวนคิดต่อนะคะว่า ถ้าเราแต่ละคนสามารถกลับมาเชื่อมโยงกับธรรมคุณ ภายในตัวเองได้จริง ๆ ยืนหยัดด้วยความเพียร มีปัญญาที่เห็นความเชื่อมโยง มีเมตตาแล้วก็มีความพอเพียรจากข้างในจริง ๆ เนี่ย สังคมโดยรวมของเรามันจะเปลี่ยนไปได้ขนาดไหน เราจะสามารถสร้างสรรค์สิ่งดีๆ หรือเผชิญหน้ากับวิกฤตต่างๆ ได้อย่างยั่งยืน แล้วก็มีความหมายมากขึ้นได้ยังไงบ้าง อันนี้คงเป็นโจทย์ให้เราแต่ละคนนำแนวคิดตื่นรู้สู่หนึ่งเดียวกัน หรือ awake to oneness นี้ไปลองใคร่ครวญแล้วก็ปรับใช้ในชีวิตประจำวันกันดูนะคะ เหมือนหลักของผู้มีคุณธรรมที่ว่า สัทโธทานังปุญญังจริตตวา คือมีศรัทธา มีการให้แล้วก็ประพฤติธรรมนั่นเองค่ะ